ผมอยากจะให้หัวข้อว่าเหตุผลของการกลับใจ 3,000 คน เหตุผลของการกลับใจ 3,000 คน ตอนนี้เป็นตอนที่เปโตรได้ประกาศถึงเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ เปโตรได้เป็นพยานและนำพระคัมภีร์เดิมจากพระธรรมโยเอลได้แบ่งปันกับเขาและพระธรรมสดุดีได้ให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาให้คนอธรรมได้นำพระเยซูคริสต์เจ้าไปตรึงที่กางเขน ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้เพื่อคนเหล่านั้นจะได้กลับใจและเชื่อในพระองค์และในเหตุการณ์นั้นมีคน 3,000 คนที่ได้กลับใจและรับบัพติศมาและติดตามพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ดังนั้นหัวข้อที่บอกว่าเหตุผลของการกลับใจ 3,000 คน ผมอยากจะให้เราได้เห็นเหตุผลบางอย่างที่เกิดขึ้นจากตอนนี้ด้วยกันว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่นำเป็นเหตุให้คน 3,000 คนได้กลับใจต้อนรับและเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า เหตุผลแรกก็คือว่าเพราะพวกเขาได้เห็นการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ สาวกของพระองค์ 120 คนได้รับการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และได้พูดภาษาอื่นๆ ซึ่งตอนแรกคน 3,000 คนเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการเมาเหล้าองุ่น แต่เปโตรได้ย้ำว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์การเมาเหล้าองุ่น เพราะว่ามันเป็นเวลาเช้าอยู่ เป็นเวลาแห่งการอธิษฐาน เป็นเวลาแห่งการเข้าเฝ้าพระเจ้าที่เข้าไปในพระวิหาร และได้ยกพระคัมภีร์ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้สำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้าได้สำเร็จกับบรรดาผู้ที่เชื่อและผู้ที่ติดตามพระองค์แล้ว ดังนั้นเขาจึงได้เห็น คนมากมาย 120 คนที่ได้สามารถ พูดภาษาอื่นๆ พูดภาษาที่ตนเองไม่เคยไป พูดในภาษาในท้องที่อื่นๆ ที่ตัวเองไม่เคยอาศัยอยู่เลย แต่มีคนที่สามารถเข้าใจได้ในเวลานั้น นั่นคือสิ่งการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ทำให้เขาเกิดความรู้สึกประหลาดใจ และเป็นเหตุผลหนึ่งในการทำให้เขาเปิดใจได้ง่ายเมื่อเขาฟังถ้อยคำของพระองค์ เหตุผลที่สองก็คือว่าพวกเขาได้ฟังถ้อยคำแห่งความหวังใจ เปโตรได้ประกาศถ้อยคำแห่งความหวังใจไม่ว่าจะเป็นข้อความของข้อความที่บอกว่าทุกคนที่ได้ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้นั้นจะรอด หรือพระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์ที่บนกางเขนนั้นและพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์มีชัยชนะเหนือความตายความตายจะครอบงำพระองค์ไว้ไม่ได้และพระเจ้าได้ทรง ยกพระเยซูขึ้น ให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระคริสต์ด้วยคือเป็นคนที่ได้รับการเจิมเป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ตามที่ชาวยิว 3,000 คนได้อ่านได้ฟังในเนื้อหาของพระคัมภีร์ที่เขามีความเชื่ออยู่แล้ว ดังนั้นจึงเป็นข้อความแห่งความหวังใจเมื่อเขาได้ฟังเมื่อเขา ได้ยินจากสิ่งที่เปโตรบอกเขาจึงเกิดความเชื่อและความศรัทธาในพระเยซูคริสต์เจ้า เหตุผลต่อไปก็คือว่าพวกเขาได้รับฟังถ้อยคำแห่งการอภัยโทษบาป พวกเขาได้รับฟังถ้อยคำแห่งการอภัยโทษบาป มีถ้อยคำหนึ่งได้บอกว่าเพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านเสีย และ แล้วท่านจะได้รับพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนทั้งหลายเหล่านั้นรู้ว่า เขาเป็นคนหนึ่งที่มีความผิดเขาเป็นคนหนึ่งณเวลานั้นที่เขาไม่รู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าคือใคร ไม่รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าเขาจึงเห็นชอบและเห็นดีด้วยกับการตายของพระเยซูคริสต์แต่เมื่อเขารู้ว่าพระเยซูคือเป็นผู้นั้นคนที่ได้รับการเจิมไว้คนที่พระเจ้าได้ทรงตั้งไว้เพื่อจะนำความรอดมายังเขาทั้งหลายเขาเข้าใจว่าเขาตัวเองเป็นคนผิดบาป แต่พระคัมภีร์ได้ให้ เขารู้ว่าพระองค์จะทรงโปรดยกความผิดของท่านเสียเมื่อเขากลับมาหาพระเยซูเมื่อเขากลับใจเชื่อในพระองค์ความผิดนั้นพระเจ้าจะทรงยกโทษให้และพระองค์จะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้กับพวกเขาเหมือนกับ120คนนั้น ดังนั้นเขาจึง เกิดความเชื่อและวางใจในพระองค์ได้ เหตุผลสุดท้ายก็คือว่าพวกเขาได้ยินได้ฟังจากการประกาศและคำพยานของพวกสาวก พวกเขาได้ยินได้ฟังและการประกาศการเป็นพยานของบรรดาสาวกของพระองค์ โดยเฉพาะเปโตรพระคัมภีร์ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่มีใจกล้าในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า พี่น้องคงจำได้ใช่ไหมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ50วันที่แล้ว พระเยซูถูกตรึงที่กางเขนและบรรดาสาวกเกิดความกลัวเกิดขึ้น เพราะไม่แน่ใจว่าอาจจะมี ผู้นำศาสนาบางคนอาจจะมีเจ้าหน้าที่โรมันบางคนอาจจะจับเขาหรือให้ข้อหาเขาที่เขาอาจจะถึงตายก็ได้ ดังนั้นเขาจึงเกิดความกลัวในเวลานั้นแต่ว่าตอนนี้บรรดาสาวกของพระองค์โดยเฉพาะเปโตรได้ยืนขึ้นประกาศด้วยใจกล้าและสาวกอีก11คน ได้ยืนขึ้น เคียงข้างในการเป็นพยานและร่วมประกาศถึงนามของพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ 3,000 คนได้รับเชื่อและฟังถ้อยคำของ เปโตรและเขารับบัพติศมาในวันนั้นเข้ามาเป็นสาวกนับร่วมประมาณ 3,000 คน นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังพูดถึงนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญของการที่คน 3,000 คนได้กลับใจและต้อนรับพระองค์กลับใจรับบัพติศมาในวันนั้นถึง 3,000 คน พี่น้องครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาเมื่อเราได้คิดถึงเหตุผลของการกลับใจหรือเราคิดถึงการประกาศ วันนี้เราพูดถึง การประกาศที่เต็มไปด้วยความหวังใจหรือไม่ถ้อยคำของเราพูดถึงความหวังใจในพระเยซูหรือไม่วันนี้ถ้อยคำของเราพูดถึงการยกโทษที่พระเยซูทรงยกโทษให้กับเราด้วยหรือไม่และความกล้าที่เรามี สิ่งที่เรามีในหัวใจของเราในการที่จะประกาศและเป็นพยานเหมือนกับสาวกของพระองค์เกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือไม่ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาช่วยให้เราทั้งหลายที่จะเป็นคนหนึ่งนำการคืนดีของพระองค์ไปยังคนอีกมากมายไปยังพี่น้องของเราไปยังคนที่เรารู้จักเพื่อเราเองจะเป็นส่วนหนึ่งในการประกาศความรักของพระเจ้าจะเป็นส่วนหนึ่งในการนำข่าวแห่งความรอดไปยังชีวิตของเขา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรเราทั้งหลายที่จะมีกำลังขึ้นเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ